นี้แบ่งปันหัวข้อที่ชื่อว่าเจ้าทรง พิสูจน์แล้ว หัวข้อนี้ก็คือว่าเป็น พระวจนะที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับพิสูจน์แล้วนะครับ ฮีบรูบทที่3ข้อที่9นะครับ บอกว่าเมื่อบรรพบุรุษของท่านทดลองเราโดยเอาเราเข้าพิสูจน์นะครับคำว่าพิสูจน์ทดลองเราโดยเอาเราเข้าพิสูจน์และได้เห็นกิจการของเราถึง40ปีนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับเป็นบริบทในพระธรรมฮีบรูนะครับเป็นตอนที่ อาจารย์ คนที่เขียนฮีบรูนี่นะครับได้พูดว่า อิสราเอลเนี่ยได้ทำการทดลองนะครับ โดยเอาเราเข้าพิสูจน์นะครับก็คือพูดพิสูจน์พระเจ้าเองว่าเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวอะไรยังไงนะครับก็คือว่า มันเป็นบริบทของการที่อิสราเอลเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของการเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า มาก ต่อเนื่องยาวนานนะครับ ถึง40ปีนะครับจนไม่มีอะไรต้อง พิสูจน์อีกแล้วนะครับว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์หรือเปล่านะครับ อิสราเอลเนี่ยออกจากอียิปต์นะครับแล้วก็เร่ร่อนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเป็นเวลา40ปีนะครับแล้วก็ได้ทดลองพระเจ้าจนมั่นใจเลยว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อหรือเปล่านะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย คำว่าทดลองเนี่ยนะครับใช้คำว่าเพราโซนะครับที่แปลว่าการทดสอบนะครับมันเป็นการทดสอบวัตถุเพื่อดูว่าคุณภาพของสิ่งนั้นเนี่ยดีพอกับที่ได้อวดอ้างหรือโฆษณาไว้หรือเปล่านะครับเช่น เรามีการ ได้ยินว่า รองเท้ายี่ห้อนี้ทนมากนะครับพอเราซื้อมาใช้เนี่ย เราก็ใช้ไปยาวนานสักช่วงหนึ่ง จนเราจะเริ่มมั่นใจได้ว่า รองเท้านี้ทนจริงๆเพราะว่าผ่านมาแล้วตั้ง สมมุติ3ปีมันไม่พังเลยนะครับผมเนี่ย จะมีประเด็นกับรองเท้าแตะมากนะครับแล้วก็ รองเท้าแตะเนื่องจากเป็นคนตัวใหญ่นะครับก็ลองซื้อ เป็นยี่ห้อมาบ้างอย่างนี้นะครับบางทีก็มีปัญหาพวกโฟมอยากได้โฟมนิ่มๆนะครับพอใช้ไปเนี่ยมันค่อนข้าง ซับน้ำเปียกน้ำปุ๊บนี่ต้องมาตากต้องเอามาตากอะไรเงี้ยเลยเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆ ซื้ออันนั้นก็โม้ว่านุ่มมากเหมือน เหยียบโทษนะครับเหยียบอึอะไรเงี้ยนะครับมันออกมันเหยียบทีก็แบบโอ้โห แข็งกระโดกเลยนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนสุดท้ายมาเจอยี่ห้อหนึ่ง เป็นรองเท้ายี่ห้อที่ใช้เป็นโฟมที่เขาโฆษณาโม้เลยว่า เนี่ยดีที่สุดในโลกเลยประมาณนี้นะครับเขาก็เอาผมก็ดูราคาแล้วก็ก็น่าจะดีจริงๆนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อซะเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอใช้มานี่นะครับโอ้โห ใช้มา2ปีนี้นะครับมันไม่มีปัญหาเลยนะครับมันคงรูปใช้ได้ดี พิสูจน์แล้วนะครับเขาเรียกว่าเพยราโซแล้วว่ารองเท้าแตะยี่ห้อนี้ ดีมากนะครับยี่ห้อเผื่อสนใจ OOFOS นะครับ OOFOS นะครับ แต่ขายที่เมืองไทยนะครับที่เมืองนอกไม่รู้มีขายหรือเปล่าแต่ว่าก็ใช้แล้วก็ เป็นรองเท้าแตะที่ดีมากนะครับเป็นโฟมที่ดีมากใส่แล้วก็ไม่มีอาการปวดขาอีกเลยนะครับก็ได้ดีอย่างที่อ้างสรรพคุณจริงๆนะครับหมายว่าตอนนี้เนี่ย อิสราเอลเนี่ยได้ทำการทดลองพระเจ้าดูแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยดีอย่างที่พระองค์ทรงได้ฉายาจริงๆนะครับลูกหลานอิสราเอลเนี่ยนะครับอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับที่ถ้าไม่มีการช่วยเหลือจากพระเจ้าเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีทางรอดได้เลยนะครับเพราะว่าในถิ่นทุรกันดารเนี่ยมันรอดยากจริงๆนะครับมันมี ความยากลำบากสารพัดเลยนะครับคิดง่ายๆก็อยู่ในทะเลทรายฮะแล้วก็คนที่ไม่เคยอยู่ในทะเลทรายเลย นะครับอยู่ในเมืองตลอดนะครับก็ต้องไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะครับก็คือเราไม่ได้เป็นคน2คนนะครับ2ล้านถึง3ล้านคนนะครับที่ต้องไปอยู่ที่นั่นนะครับ ตลอดระยะเวลาเนี่ยพระเจ้าทรงโปรดแทรกแซงตลอดเวลากับประชากรของพระองค์นะครับ แล้วก็เขาก็อยู่ได้ตลอด40ปีนะครับที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับพระเจ้าเนี่ยได้พิสูจน์พระองค์เองแล้วอย่างชัดเจนตลอด40ปีว่าพระเจ้าทรงเป็น พระเจ้าที่สัตย์ซื่ออย่างที่พระองค์ทรงได้พระนามไว้นะครับ หลักการนี้เช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งเนี่ย พระเจ้าเนี่ยก็ทรงโปรด เราก็มีโอกาสได้ทดลองพระเจ้าเหมือนกันในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากในชีวิตของเราเช่น สมมุติเรามีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับ มันก็เป็นเวลาที่เราจะทดลองพระเจ้าว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อจริงอย่างที่พระเจ้าบอกหรือเปล่า ผมเองนี่นะครับผ่านปัญหาเรื่องหลายเรื่องมาจริงๆนะครับก็ บอกได้คำเดียวเลยว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อจริงๆนะครับมันผ่านไปแล้วตอนที่อยู่มันก็ มองไม่เห็นฝั่งนะครับแต่ว่าพอตอนที่ ได้ทดลองพระเจ้าในเวลาที่มีปัญหาเนี่ย ปัญหามันก็ผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ แน่นอนหลายครั้งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนชีวิตเรานะครับมันทำให้เราทดลองพระเจ้านะครับ แล้วก็เห็นว่าพระเจ้าดีงามและพระเจ้าช่วยเราได้จริงๆนะครับ พระเจ้าพิสูจน์แล้วพระองค์เป็นใครกับเขาคำแรกที่เกิดขึ้นคือบรรพบุรุษของท่านทดลองเราคือทดลองพระเจ้านะครับ คำต่อมาเนี่ยใช้คำว่าพิสูจน์โดยเอาเราเข้าพิสูจน์นะครับคำนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่ใช้คำว่าโดกิมาโซนะครับที่แปลว่า ไปเอาพระเจ้าทดสอบว่าพระเจ้าเป็นจริงและเป็นของแท้หรือเปล่านะครับเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับโมเสสเนี่ยได้ประกาศความดีของพระเจ้านะครับแก่ลูกหลานอิสราเอลนะครับแล้วก็ ทุกครั้งการท้าทายที่เขาเจอเนี่ยพระเจ้าไม่เคยล้มเหลวในการช่วยเลยนะครับผมจะยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพนะครับพระคัมภีร์ได้บอกต่อไปอีกบอกว่าโดยเอาเราเข้าพิสูจน์และได้เห็นนะครับกิจการของเราถึง40ปีตลอด40ปีเนี่ยเขาเห็นความสัตย์ซื่อคำว่าเห็นเนี่ยในภาษาเดิมใช้คำว่า horao นะครับ H O R A O นะครับที่แปลว่าเห็นนะครับเป็นมุมมองเรื่องของการเข้าใจมีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับหมายว่าอิสราเอลเนี่ยเห็นและมีประสบการณ์ถึงฤทธิ์อำนาจพระเจ้ามากพอด้วยตัวเองแล้วก็ซึมซับเข้าไปในชีวิตของเขาอย่างชัดเจนสิ่งที่ผมพยายามอธิบายภาษาเดิมเพื่อที่เราจะเข้าใจว่าประสบการณ์ที่เขามีนี่นะครับมันชัดเจนมากๆชัดเจนที่สุด ไม่มีอะไรชัดกว่านี้อีกแล้วนะครับทั้งทดลองนะครับก็รู้ว่าพระเจ้าดีเอาพระเจ้ามาพิสูจน์อีกนะครับแล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองด้วยนะครับ ลองพิจารณาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านจะเข้าใจว่า มันอัศจรรย์จริงๆนะครับมันมีถึง3เรื่องหลักๆนะครับที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลนะครับสมมุติว่าอิสราเอลเนี่ยมีประชากรอยู่3ล้านคนนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่นักวิชาการพระคัมภีร์ส่วนมากเนี่ยก็ตีความว่าประมาณนั้น3ล้านคนนี่เยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับคิดดูดีๆสนามบอลนี่ได้ 50,000 นะครับ3ล้านคนเนี่ยกี่สนามบอลนะครับ โอ้โห คิดไม่ออกเลยนะครับการเลี้ยงคนอิสราเอลเนี่ยพระเจ้าใช้วิธีเลี้ยงโดยการใช้มานานะครับ มานาเนี่ยนะครับในการเลี้ยงชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะครับ นักวิชาการเนี่ยประมาณการว่า 3,000 คนเนี่ยจะต้องใช้มานาถึง 4,500 ตัน ทุกวันทุกวันนะครับ โดยคำนึงว่าถ้าพระเจ้าเลี้ยง อิสราเอลตลอด 40 ปีไม่เคยขาดนี่นะครับต้องใช้มานาถึง 65 ล้าน7แสนตันนะครับ แล้ววิธีการปรากฏนั้นนะครับปรากฏขึ้นบนดินอย่างเหนือธรรมชาติทุกวันตลอด 40 ปี วันแล้ววันเล่านะครับอิสราเอลเนี่ยเห็นมานาตลอดนะครับ มานาเป็นอาหารของทูตสวรรค์เป็นสิ่งที่เกินธรรมชาตินะครับ แล้วก็จนกลายเป็นว่าเด็กที่เติบโตในอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนี่นะครับ อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติก็ได้ที่ว่ามีมานาโผล่มา ในตอนเช้าทุกๆวันนะครับอพยพบทที่16ข้อที่4ข้อที่5แล้วพระเยโฮวาห์ได้ตรัสกับโมเสสว่าดูเถิดเราให้อาหารตกมาจากฟ้าดุจฝนสำหรับพวกเจ้าให้พลไพร่ออกไปเก็บทุกวันพอกินเฉพาะวันหนึ่งเพื่อเราจะได้ลองใจว่าเขาจะปฏิบัติตามราชบัญญัติของเราหรือเปล่าต่อมาวันที่6เขาก็เตรียมของที่เก็บมาอาหารนั้นเพิ่มเป็น2เท่าที่เขาเก็บทุกวัน พี่น้องฟังดีนะครับ การอัศจรรย์เนี่ยถ้ามันเกิดวัน2วันเนี่ยมันอีกเรื่องนึงแต่พี่น้องตอนนี้นะครับอิสราเอลเนี่ยมีประสบการณ์เห็นด้วยตาตัวเองถึง40ปี ผมเนี่ยตอนนี้45เนี่ยนะครับหมายว่า40ปีเนี่ยมันยาวมากเลยนะครับมันยาวนานมากๆแล้วพระเจ้าเนี่ยส่งมานาเนี่ยมาปรากฏทุกวันเลยนะครับ40ปีนะครับลองคิดดูนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าที่แคลิฟอร์เนีย ตื่นมาแล้วพบว่ามีมานา อบสดใหม่ 4,500 ตันทั่วเมืองทุกวัน อยากกินก็ออกไปแล้วก็หยิบเอาง่ายๆไม่ต้องเป็นมานาก็ได้เป็นข้าวเกรียบกุ้งก็ได้นะฮะ ตื่นขึ้นมามีข้าวเกรียบกุ้งวางอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็สามารถไปตักเท่าไหร่ก็ได้เอาพั่วไปตักใส่ถังทุกวันแล้วกลับบ้านได้ฟรีนะครับมันคงเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคงบินมาจากทั่วโลกนะครับเพื่อศึกษาแล้วก็ลิ้มชิมรสมานา นักข่าวคงเขียนเรื่องนี้นะครับกลายเป็นไวรัลคงมีคนทำ TikTok ทำ short ทำ reel นะครับขึ้นมาเต็มทุกโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเลยเรื่องว่ามีมานาปรากฏขึ้นมันเป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆนะครับ คือเรื่องแรกนะครับพี่น้องคิดดูว่านี่คือสิ่งที่อิสราเอลเห็นทุกวันนะครับ อพยพบทที่16ข้อ12นะครับเขาก็บ่นต่อไปอีกในบทที่16เนี่ยนะครับเราได้ยินคำบ่นชนชาติอิสราเอลแล้วบอกว่า มีมานาแต่ไม่มีเนื้อจงกล่าวแก่เขาว่าในเวลาเย็นเจ้าจะได้กินเนื้อทั้งในเวลาเช้าเจ้าจะได้กินอาหารจนกินอิ่มนะครับแล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าพี่น้อง เหตุการณ์อิสราเอลเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มานาทุกเช้าแต่ว่า ยังไม่พอนะครับพระเจ้าส่งนกคุ่มนะครับ นกคุ่มคืออะไรนะครับนกคุ่มคือ นกตัวเล็กๆนะครับคล้ายๆนกกระทาแต่ว่ารสชาติเนี่ย เหมือนไก่ผสมเป็ดนะครับผมไปศึกษามาแล้วนะครับแล้วก็นกพวกนี้มันเป็นนกอพยพครับปกติเนี่ยมันจะบินข้ามถิ่นทุรกันดาร ทุกปีนะครับแต่ว่า พระเจ้าเนี่ยสั่งให้มันลงมาที่ เต็นท์ของอิสราเอลนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่นะครับเป็นเวลา30วันต่อเดือนนะครับ ต้องถามจริงๆนะครับว่าจะต้องใช้นกคุ่มเนี่ยอย่างน้อยนะครับ90ล้านตัว นะครับคิด ในการกินนะครับสมมุติชาวอิสราเอลแต่คนกินนกคุ่มเพียงวันละ1ตัวเนี่ย ใน1เดือนเนี่ยอาจจะมีจำนวนนกคุ่มถึง90ล้านตัวนะครับ ถ้าพวกเขากินนกคุ่มวันละ2ตัวนะครับ จำนวนก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น180ล้านตัวนะครับเพื่อใช้เลี้ยงประชากรอิสราเอล3ล้านคนในเวลา30วันจำเป็นจะต้องนี่คือการอัศจรรย์แบบ จริงๆเลยนะครับพระคัมภีร์บอกว่านกคุ่มเนี่ยตกลงมาสูงเท่าเอวนะครับหมายความว่าพี่น้องคิดดูดีๆนะครับนี่คือสิ่งที่อิสราเอลเห็นนกคุ่ม ตกลงมาทุกวันนะครับ อิสราเอลในถิ่นทุรกันดารเนี่ยตอนนกคุ่มมาเนี่ยผมเดาว่าคงมืดไปทั้งแคมป์เลยนะครับเพราะว่านกจำนวนมหาศาลเนี่ยมันลงมาบริเวณที่เขาอยู่กันนะครับมาให้จับเลยนะครับแล้วก็ เสียงคงดังมากนะครับท้องฟ้าเหนือศีรษะเนี่ย นกคุ่มเป็นล้านตัวนะครับ บินมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับตกมาที่ค่ายของเขานะครับโอกาสที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและมันสม่ำเสมอ นะครับเมฆคงหนาทึบนะครับบดบังแสงอาทิตย์ไปเลยนี่นะครับบินเข้ามาในค่ายแล้วก็ล่อนลงมาแทบเท้าแล้วก็บอกว่าอาจจะพูดได้ก็ได้อาจจะไม่ได้พูดนะครับพูดเล่นโปรดกินฉันเถอะนี่นะครับไม่ต้องออกแรงจับไปต่างหากเลยนะครับ มันอัศจรรย์จริงๆเลยนะครับมันเป็นเรื่อง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแบบเกินธรรมชาติมากๆนะครับ มานา 4,500 ตันทุกวัน 40 ปีนะครับแล้วก็มีนกคุ่มด้วยนะครับยังไม่พอนะครับอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารมันไม่มีน้ำนะครับถ้าเราไปดูสารคดีอิสราเอลเราจะรู้เลยว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่มีน้ำเลยนะครับ สิ่งเกิดแต่ความจำเป็นก็คือว่า อิสราเอลทุกคนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยจำเป็นจะต้องมีน้ำกินนะครับแล้วก็คน3ล้านคนเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับอุณหภูมิมันร้อนระอุในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ไม่มีแม่น้ำนะครับ สัตว์ที่เขาเลี้ยงอีกนะครับก็ต้องกินน้ำอีกนะครับอูฐนี่กินเยอะมากนะครับอาจจะมีสัตว์อื่นอีกนะครับมันเป็นสถานที่แห้งแล้งมากๆน้ำที่มีเนี่ยแหล่งน้ำก็ดื่มไม่ได้นะครับเพราะว่าขมนะครับหมายความว่าสิ่งนี้มันต้องเป็นการอัศจรรย์เท่านั้นนะครับในการเลี้ยงดูคนในถิ่นทุรกันดารอย่างนี้นะครับ น้ำที่ปริมาณที่ใช้เลี้ยงคน3ล้านคน นะครับและอุณหภูมิที่ร้อนแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเขามีการประมาณการกันว่าต้องใช้น้ำถึง15ล้านแกลลอนทุกวัน มันไม่ใช่แบบไปสั่งหินแล้วออกน้ำมาเป็นน้ำพุเล็กๆนี่นะไม่ใช่นะครับมันต้องออกมาเป็นปัจจุบันเนี่ยเขาเจอ ร่องน้ำในบริเวณถิ่นทุรกันดารนะครับจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าโมเซเดวาดีนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น ร่องน้ำของโมเสสนะครับเขาเห็นรอยเป็นร่องน้ำเลยนะครับเขาจากหินนะเขามีคนไปเจอหินนะครับหินมันแตกกลางแล้วก็ มันมีน้ำออกมาฮะแล้วตรงนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นร่องน้ำเป็นแม่น้ำนะครับตรงนี้ใช้น้ำมากถึง15ล้านแกลลอนทุกวัน สำหรับเรื่องพื้นฐานนะครับหมายว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างแม่น้ำในทะเลทรายเลยนะครับ แล้วมันไม่ได้ออกมาจากภูเขาน้ำตกนะมันออกมาจากหินนะฮะ นะครับหมายว่า ในพระธรรมอพยพ17ข้อที่6นะครับบทที่16ในบทเรื่องมานากับนกคุ่มใช่ไหมครับ บทที่17ข้อที่6ดูเถิดเราจะยืนต่อหน้าเจ้าที่บนศิลาที่ภูเขาโฮเรบ จงตีศิลานั้นนะครับแล้วน้ำไหลออกมาจากศิลาให้พลไพร่ดื่ม นะครับโมเสสก็ทำอย่างนั้นท่ามกลางสายตาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลนะครับ เป็นการเหนือธรรมชาติมากๆนะครับแปลว่าการจัดหาน้ำเนี่ยครับสัปดาห์หนึ่งอาจจะประมาณสัก 100,000 ล้านแกลลอนนะครับ พี่น้องอิสราเอลเนี่ยนะครับอยู่ในชีวิตที่มันอัศจรรย์มากๆเลยนะครับ เหมือนกับว่า เรื่อง คนเป็นมะเร็งเหมือนซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า เรื่อง ท้องไม่ท้องตาบอดหายนี่นะเป็นเรื่องธรรมดาปกติเรื่องขับผีเป็นเรื่องปกติธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับการอัศจรรย์เหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมากจริงๆเป็นเวลานานกว่า40ปีเลยนะครับ อิสราเอลเนี่ยขึ้นใช้ชีวิตขึ้นอยู่กับอัศจรรย์ของพระเจ้าล้วนๆเลยนะครับ แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสัจธรรมอันหนึ่งก็คือว่าการอัศจรรย์เหล่านี้นะครับไม่ได้ทำให้ใจของอิสราเอลนะครับอ่อนนุ่มลงเลย นะครับ เปรียบเสมือนชีวิตเราเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ย เราเห็นการอัศจรรย์พระเจ้ามากมายนะครับอย่างผมเนี่ย พระเจ้าช่วยเรื่อง หนี้สินนะครับอัศจรรย์มากๆเลยนะครับหรือว่า เห็นการอัศจรรย์จำนวนมากมายนะครับไปรับใช้พระเจ้าเนี่ย คนเป็นง่อยก็เดินได้นะครับคน หูหนวกได้ยินนะครับ คนตาบอดก็ผมเห็นลูกตาขึ้นมากับตาเลยนะครับ หลายคนก็มองเห็นดีขึ้นนะครับหรือว่าไอ้เรื่องผีนี่เห็นทุก service เลยนะครับเห็นจน เป็นเรื่องปกตินะครับเอาจริงๆก็คือเป็นเรื่องปกติไปเลยซึ่งการขับผีก็เป็นหนึ่งในหมายสำคัญที่พระเจ้าจะทำในยุคสุดท้ายนะครับมันเป็นหมายสำคัญนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติ นะครับมันเป็นหมายสำคัญเพื่อทำให้คนเปิดใจ แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าเราสามารถจะมีจิตใจที่ ไม่ตอบสนองต่อการอัศจรรย์ได้เช่นเดียวกัน ผมเรียนรู้นะครับว่ามีคนจำนวนมากเห็นพระพรของพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การอัศจรรย์หายโรคนะมันจะโรคอะไรก็ตามไหมนะครับ หรือว่าผีออกเนี่ยนะครับกรี๊ดกราดเลยนะครับสุดท้ายนี่นะครับ ทิ้งพระเจ้าได้ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้นะครับไม่ได้ช่วยอิสราเอลเลย และอิสราเอลเห็นการอัศจรรย์จนเป็นเรื่องชาชิน กว่า40ปีแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าในฮีบรูบทที่3ข้อที่8นะครับบอกว่าอย่าให้จิตใจของท่านแข็งกระด้างไปอย่างครั้งกบฏนั้น เหมือนอย่างในวันที่ถูกทดลองในถิ่นทุรกันดารพี่น้องคำนี้นะครับเป็นภาพของความชัดเจนว่าพระเจ้ากำลังสอนเราว่า ในความเป็นจริงเนี่ย การที่เราเห็นการอัศจรรย์จำนวนมากนะครับ ที่โบสถ์ ที่กรุงเทพนี่นะครับ แรกๆเนี่ยเวลาคนผีออกเนี่ยคนก็ตื่นเต้นมากนะครับแบบเห็นผีออกปัจจุบันนี้นะครับพอเป็นคนผีออกเขาก็อาจารย์สวัสดีกลับบ้านแล้วก็ผมก็นั่งขับผีอยู่นี่นะครับ ไม่ได้บอกเขาใจแข็งกระด้างนะครับแต่มันมากจนเขาเห็นจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับหมายว่าแต่พระคัมภีร์เตือนเราเรื่องนึงนะครับมันไม่ได้แปลว่าคนเห็นมากจะต้องใจแข็งกระด้างหรือคนไม่เห็นจะไม่มีใจแข็งกระด้างนะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าถ้าเราเชื่อแม้เราไม่มองเห็นเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยผมเตือนพี่น้องนะครับ ว่า อย่าให้ใจของเราเนี่ยแข็งกระด้างไปเหมือนอย่างครั้งกบฏนั้นเหมือนอย่างถูกทดลองในถิ่นทุรกันดารนะครับคำว่าแข็งกระด้างนะครับมาจากคำว่า Skleruno นะครับ SKLERUNO นะครับเป็นคำศัพท์ทางการแพทย์ ที่ใช้ในภาษากรีกนะครับที่แปลว่าของแข็งเหมือนกับพวกหนังกำพร้า ที่อยู่ที่ขาอยู่ที่เท้านะครับเหมือนหนังกำพร้านะครับเหมือนแคลัสนี่นะครับที่นอกจากนี้ยังหมายถึงแขนกับขาที่แข็งจนเคลื่อนย้ายได้ยากนะครับ คำนี้มักจะแปลคำว่าคอแข็ง หรือใช้อธิบายดินที่แข็งตัวในทะเลทรายนะครับเป็นดินที่น้ำไม่สามารถจะทะลุเข้าไปได้ พอเจอหินก้อนนี้ก็จะกลิ้งกลับไปทันทีน้ำนะครับคำว่าสเคอรูโนนี่นะครับ พรรณนาถึงบุคคลที่มีผิวหนาเฉยเมยไร้ความรู้สึก เป็นไปได้นะครับว่าอิสราเอลเนี่ยหลังจากเห็นการอัศจรรย์พระเจ้ามา40ปีเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยเฉยชาแล้วก็ไม่มีใจขอบคุณต่อการสำแดงพระคุณของพระเจ้าบนชีวิตของพวกเขานะครับ คนเหล่านี้นะครับคนอิสราเอลนะครับกลายเป็นคนใจแข็งกระด้างต่อความดีงามของพระเจ้า นะครับเพราะว่าพระเจ้าประทานสิ่งดีมากมายให้กับพวกเขานะครับ แล้วก็ การแสดงที่เหนือธรรมชาติที่ครั้งนึงเป็นเรื่องตื่นเต้นมากๆนะน้ำออกมาจากหินเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับไม่ได้สร้างความประทับใจ อะไรให้คนของพระเจ้าอีกต่อไปนะครับอิสราเอล สักแต่รับพระคุณนะครับแล้วก็ ขาดใจที่อ่อนนุ่มนะครับ นะครับกลายเป็นคนใจแข็งไปในที่สุดนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับผมเลยอยากหนุนน้ำใจนะครับว่าจริงๆอ่ะ ผมเรียนรู้เสมอว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงหายนะครับแล้วก็ เอาตรงๆก็คือว่า ถึงแม้ว่าจะเหมือนกับจะเกิดผลในระดับหนึ่งนี้นะครับแต่ผมก็ ถ้าใครรู้จักผมส่วนตัวเนี่ยนะครับจะรู้ว่า ผมไม่เหลิง ผมไม่ได้เป็นพวกบ้าชื่อเสียง เพราะว่าผมตระหนักเสมอว่า ผมเคยอยู่จุดไหนมาก่อน ผมเคยหลงหายมาก่อนผมเคย ชีวิตมันเคยแย่ขนาดไหนมาก่อนนะผมก็พยายามทบทวนตัวเองตลอด แล้วก็กลับใจนะครับเวลาไปพันธกิจอย่างไปที่ล่าสุดนะครับไปเชียงใหม่ ผมก็กลับใจหลายเรื่องเลยนะครับผมรู้สึกว่า โอ้พี่น้องที่นั่นหนุนน้ำใจผมบางเรื่องมากๆนะครับที่ทำให้ผมต้องกลับใจในบางเรื่องนะครับผมก็บอกเขา <laughs> ผมบอกเขาผมก็ไม่ได้อายอะไรนะครับผมก็บอกว่า ผมเห็นชีวิตหลายคนตอนไปผมรู้สึกผมต้องกลับใจจากบางเรื่องจริงๆ นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ดีใจที่ใจมันยังอ่อนนุ่มอยู่บ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใจแข็งกระด้าง นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ มีอันนี้เล่าอาจจะทุเรศนิดนึงนะครับก็ มีพฤติกรรมในการที่ผมจะต้องเอาหนังกำพร้าที่เท้าออกตลอดนะครับเพราะว่าพอมันเยอะนะครับมันก็จะเริ่มติดผ้าห่มนะครับ มันแข็งนะฮะแล้วมันก็จะแบบ โดนผ้าห่มปุ๊บมันก็ติดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันรำคาญมากเลยนะครับแล้วก็ ผมก็จะมีมีดอันนึงนะครับ ที่เป็นใช้สำหรับจัดการอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มีตัวปั่นด้วยนะครับสามารถปั่นคือผมก็ จะขูดเอาผมจะไปแช่ให้มันนุ่มนะครับแล้วผมก็จะใช้ของมีคมนี้นะครับในการ ขูดมันออกนี่นะครับ แล้วมันก็จะตกไปที่พื้นเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็พอขูดออกปุ๊บเนี่ยผมก็ทำงานละเอียดก็คือเอา ที่ปั่นนี่นะครับมาปั่นให้มันแบบเนียนๆนะฮะ แล้วพอผมจิ้มเข้าไปที่เท้านะครับผมจะสัมผัส ผมจะรู้สึกอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยนี่เท้าเรานะ มันนุ่มนะครับเหมือนผู้ดีตีนแดงนะฮะเดินไปแล้วก็จะรู้สึกแบบ นุ่มเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็แล้วไอ้สิ่งที่มันเอาออกมานะครับมันตกอยู่เต็มพื้นเลยพี่น้องรู้ไหมครับว่าข้อคิดหนึ่งที่ผมได้ก็คือว่าพี่น้องรู้ไหมว่าทุกครั้งนะครับเมื่อเราเชื่อพระเจ้านานไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่เคยมาสำรวจใจเราเนี่ยนะครับ มันจะมีแคลลัสมันจะมีพวกหนังตายพวกนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาทุกวัน ไม่ว่าจะกลายเป็นศิษยาภิบาลโบสถ์ เป็นล้านคนเป็นอะไรยังไงก็ตามนะครับถ้าไม่สำรวจใจทุกวันนี้นะครับวันหนึ่งนี้นะครับ หนังกำพร้าเนี่ยมันจะขึ้นมา ทุกวันผมไม่เคยมันไม่เคยหมดไปจากชีวิตผมอะแต่ผมก็เรียนรู้ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมต้องจัดการกับหนังกำพร้าแข็งๆเหล่านี้ ให้เท้าผมเนี่ยกลับมามีความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งให้เท้าผมรู้สึกว่า มันบางฮะไม่หนา เหมือนอย่างที่มันเคยเป็นนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมันไม่ได้ขึ้นเลยว่าเราจะเป็น christian ที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการระวังแล้วก็ ระวังระวัยตลอดชีวิตของเราว่า เราต้องไม่ใจแข็งกระด้างไปเหมือนครั้งที่เมริบาหรือว่าเราต้องไม่มีใจที่แข็งนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะมีการอัศจรรย์มากขนาดไหนนะครับบางคนก็อาจจะตื่นเต้นบอกว่าโอ้มีคำพยานนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้ว่า ผมสำรวจใจตัวเองดีกว่าว่าเราใจแข็งกระด้างไปหรือยังเราเย่อหยิ่งไปหรือยัง เรามีใจที่ผิดเลยไหมนะครับผมก็รับผิดชอบส่วนของผมนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ ได้นะครับจากบทเรียนนี้นะครับเวลาเราประเมินตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเราอยู่ในสภาพแบบไหนคำถามผมที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือว่าวันสุดท้ายที่เราร้องไห้กับพระเจ้าในวันไหน นะครับวันไหนนานหรือยังที่เรา นมัสการแล้วเราไม่เคยร้องไห้นานแล้วอะไรเงี้ยนะครับใจเราจะแข็งไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเดินกับพระเจ้าไปได้นะครับถ้าเราเป็นคนที่รักษาใจแล้วก็ เชื่อผมว่าหมายสำคัญอัศจรรย์ไม่ได้ช่วยเราทำให้เราใจอ่อนนุ่ม นะครับแต่ว่าอิสราเอลใจแข็งไปแล้วนะครับ พระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าช่วยเหลือเราสารพัดนะครับถ้าเรามองกลับไปนะพระพรนี้นะครับ พระเจ้าปลดปล่อยเราจากความบาปนะครับ ช่วยเหลือครอบครัวเรา นะครับดูแลการเงินเราให้งานใหม่เราตอบคำอธิษฐานเราอวยพรเราครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแรงเขาล่างเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพิสูจน์แล้วว่า พระเจ้าดีกับเราพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเราจริงๆไม่มีอะไรต้องสงสัยอีกแล้วนะครับตลอดที่ผมเชื่อพระเจ้ามา20กว่าปีผมรู้อยู่ดีว่าพระเจ้าดีจริงๆนะครับไม่มีอะไรต้องสงสัยในตัวพระเจ้าอีกแล้วไม่ต้องทดลองอีกแล้วนะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อจริงๆนะครับแต่วันนี้พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนหรือเปล่า พี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับใจที่อ่อนนุ่มใจที่อ่อนสุภาพกับพระเจ้านะครับพระเจ้าจะสามารถทำงานผ่านชีวิตของเราได้นะครับบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนใจเหี้ยมใจโหดนี่นะครับแต่พี่น้องฟังดีนะครับความสบายบนชีวิตของเรานี่นะครับ ตอนที่เราอยู่ในถิ่นที่เขาเรียกว่าคานาอันนี่นะครับ อาจจะทำให้เราหลงลืมพระเจ้าได้ ผมก็นั่งมองแล้วผมก็ไม่ขาดอะไรเลยนะครับที่ ในชีวิตตอนนี้นะครับก็เนี่ย iPad ก็อยู่ตรงนี้2เครื่องเลยนะครับก็ ใช้อันหนึ่งอันหนึ่งก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะก็วางไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับโน้ตบุ๊กก็วางไว้ที่เดิมนานแล้วไม่ได้ใช้ เป็นเดือนแล้วมั้งฮะอะไรเงี้ยก็มันมีมากเกินพอนะครับที่จะต้องใช้ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับก็ แต่สิ่งหนึ่งผมระวังเสมอว่า เฮ้ยใจเราแข็งกระด้างไปหรือยังอะไรเงี้ยครับผมก็สำรวจใจตัวเองตลอดเพราะว่าเข้าคานาอันแล้วนะครับผมก็อยากผมก็กล้าพูดเต็มปากว่าปัจจุบันผมก็เข้าคานาอัน แต่ผมก็เรียนรู้ว่าผมต้องไม่ลืมนะครับว่า วันที่เราเป็นยังไงนะครับวันนั้นก็นั่งคุยกับภรรยาก็ ขอบคุณพระเจ้าเนาะเราอยากกินอะไรเราก็ได้กินอะไรเงี้ยนะครับ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมอยากหนุนน้ำใจพี่น้อง นะครับ เรื่องอะไรก็ตามเลยนะครับพี่น้องคำถามที่ผมมีนะครับอย่าให้ คานาอันนะครับทำให้เราหลงลืมพระเจ้าเมื่อฝูงแพะแกะเราเพิ่มขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆนะครับเราอย่าหลงลืมว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหนเราเชื่อพระเจ้าวันแรกเราเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะทำให้เราเดินติดตามพระเจ้าได้อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ ไม่หลงไปนะครับแล้วก็ไม่ใจแข็งกระด้างนะครับอย่าลืมเอามีดแห่งพระวจนะนี่นะครับฝานเนื้อ ตายออกไปจาก ส้นเท้าท่านนะครับ เอเมนนะครับครับพระเจ้าอวยพรครับ